สวัสดีนะครับ ก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาในค่ายของ Isuzud-maxAllNew นะครับ นี้เป็นปี 2013 นะครับ เครื่อง 2.5 นะครับเคสนี้ก็ลูกค้านะครับ จริงๆคืออยากจะมาล้างแอร์นะครับ แต่ว่าทางร้านนะฮะได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วฮะ สาเหตุนะครับที่แอร์ไม่เย็นนั้น เพราะน้ำยาในระบบมีการบกพร่อง หรือว่ามีปริมาณที่น้อยนะครับ ไม่พอที่จะสร้างความเย็นได้ดีนะครับ อันนี้ก็ได้แนะนำลูกค้านะครับแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับ เบื้องต้นคือถ้าอยากจะเติมน้ำยาเติมได้ครับ เพราะว่าหลักๆ คือมันเป็นปัญหาที่น้ำยามันพร่องนะครับ น้ำยามันน้อยนะครับ เติมแล้วก็เย็นแน่นอนนะครับ แต่คือมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ทำการแก้ไขให้ไวที่สุดนะครับ ครับก็มาไปดูค่าเกจกันเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะลูกค้าในพื้นที่นะฮะ นวนครนะครับที่ตั้งใจมาใช้บริการนะครับนะฮะ ก็อาจจะได้ยินการบอกต่อมานะครับ ก็ขอบคุณครับ ก็ suction นะฮะอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือครับสีน้ำเงินนะ 25 psi ครับฝั่งสีแดงครับ high side นะครับหรือว่า high pressure ครับแรงดันอยู่ที่ 185 psi นะครับมานี่นะฮะเหมือนจะปกตินะครับ ค่าเกจแต่ไม่ปกตินะครับ ให้ดูครับท่อแอร์ครับไม่มีการคายเหงื่อเลยครับนี่ครับ มันจะ แห้งครับเย็นไม่ฉ่ำนะแล้วเราจะไปดูนะฮะความเย็นนะหน้าช่องแอร์กันนะครับความทำงานปกตินะ นะครับ รถก็เคยไม่มีกรองแอร์มาครับ เดิมทีครับก็ทำการกรีดใส่กรองแอร์มานะครับ เป็นฝากรองแอร์เทียบนะครับ ความเย็นครับที่ผลิตได้ตอนนี้นะฮะ 27.8 องศานะครับ ความชื้น 67%นะอุณหภูมิภายนอก 33.2 นะครับ องศานะครับ รถจะเป็น cab 4นะครับ ประมาณนี้ มาให้ดูรถผ่านการใช้งานกันบ้างก่อนอื่นนะครับ ก็เราเปิดแอร์เรียบร้อยครับ speed 4ครับ ความเย็นประมาณนี้ครับ ให้ดู ความแรงลมกันสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ความแรงลมนะครับที่ทำได้ครับ 18.2 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยว วิทยุยังเป็นวิทยุเดิมนะครับแอร์ไม่เย็นก็ช่างยูขอผ่านไปนะครับ ก็ควรปิดใช้งานครับ ไม่ควรฝืนเปิดใช้งานนะครับ ในกรณีที่ แอร์ทำความเย็นได้ไม่ดีนะครับ ไม่สามารถที่จะตัดต่อเองได้นะครับ แล้วก็รถลูกค้านะครับจุดนี้ก็เป็นปกตินะครับ อีกอาการหนึ่งที่มักจะเจอแตกหักนะครับสำหรับเกะปิดของตรงกลางตรงนี้นะฮะมันจะก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะฮะนี่นะฮะแตกฝั่งนี้อันนี้ก็แจ้งลูกค้ารับทราบเรียบร้อยนะครับ ก่อนทำการรื้อนะฮะ รถผ่านการใช้งานมานะครับ 94991 ครับ 94,991 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขไมล์ที่ไม่เยอะนะครับ ฝาปิดกรองนะครับให้ดูครับลูกค้า นะครับ เคยเปลี่ยนมานะครับ อันนี้ช่างยูได้ทำการส่องกล้องตรวจเช็คดูนะครับ ก็มีการรั่วซึมที่บริเวณตู้แอร์นะครับ ส่วนรายละเอียดการรื้อก็เหมือนกับทุกเคสนะครับ อันนี้ก็จะรื้อง่ายๆนะเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เดิน ระบบไฟเครื่องเสียงอะไรพวกนี้มานะครับ ก็จะง่ายต่อการ service นะครับ อันนี้ก็น้ำหอมครับ ก็เป็นไปได้ก็ควรงดนะครับ นะครับ ก็จะได้แจ้งลูกค้ารับทราบนะครับ ติดตามชมนะครับ รายละเอียดของงานครับ ในส่วนของเครื่องสแกนนะครับ ก่อนทำการแก้ไขปกติสมบูรณ์นะครับผมก็จะเป็นแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ เราก็ทำการยกคอนโซลออกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะเหลือในส่วนของ คานเหล็กครับที่หุ้มรับเปลือกตู้ไว้อยู่นะครับ ก็จะทำการคลาย คานเหล็กออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ รถก็ถือว่า ฝุ่นก็ยังไม่เยอะมากแต่ก็มีนะครับมีนะครับ ตามอายุการใช้งานนะฮะ ว่าทางนี้ก็จะเน้นโซนจอดซะมากกว่านะครับ ครับช่างยูก็ทำการนะฮะถอดตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูสภาพตู้แอร์กันครับ อันนี้ก็งานรื้อก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากทำการถอดเปลือกตู้ออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ช่องลมนะครับที่หนูมักจะเข้าจะเป็นช่องนี้นะครับ นะครับ นี่ก็นะฮะจะเป็นเปลือกตู้ที่เราทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ ติดตามชมครับ ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์นะครับที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ จุดที่มีการรั่วซึมคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นบริเวณ คอนะครับนี่ครับ เป็นบริเวณคอนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดอื่นเดี๋ยวจะต้องทำการ test ดูนะครับนี่นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างชิ้นส่วนนะครับ ที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับ ก่อนล้างนะฮะพัดลม blower นะครับ ให้ดูสภาพ blower ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าผงคาร์บอนนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ พวกซองถ่านอะไรพวกนี้นะครับ ก็ บ่งบอกถึงนะครับซองถ่านอาจจะเริ่มเหลือน้อยนะครับ อนาคตนะฮะเป็นอีกอาการหนึ่งครับที่มักจะมีการเสียนะครับสำหรับ blower รุ่นนี้นะฮะนี่นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นหลังจากที่ทำการล้าง blower ให้ลูกค้านะครับ ใบก็ ขาวกริบแล้วนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ทำการถอดรื้อออกมาก็ อันนี้ที่เห็นก็ทำการล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดแล้วนะครับประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะเป็นอะไรนะครับที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็โดยแค่นี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แอร์อะไหล่แท้ครับ ตัวนี้จะเป็นแป๊บเชื่อมครับ นี่นะครับเป็นแป๊บเชื่อมรับประกันอะไหล่ให้ 1 ปีเต็มนะครับ พร้อมกับปิดช่องลมลูกค้าไปนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์คุณภาพโปรเทคครับ ก็ตัวน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ตรงเบอร์เป็นซอนไนท์ PB 100นะครับสำหรับคอมโรตารี่ครับก็ O-ring ครับเปลี่ยนตามจุดข้อต่อที่ทำการถอดซ่อมครับตู้แทนนั้นจะมาพร้อมกับ expansion valve นะครับโอเคครับก็จะได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้าครับการเป่าทำความสะอาดฝุ่นภายในห้องโดยสารครับ จากที่ทำการเป่าฝุ่นเสร็จนะครับ เราก็จะทำการเช็ดภายในห้องโดยสารให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะ กำจัดฝุ่นไล่ฝุ่นให้ได้มากที่สุดนะครับ การประกอบตู้แอร์นะครับผมนะครับ ก็ทำการปิดช่องลมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาให้ดูงานประกอบนะฮะ ตู้แอร์นะครับ ก็ทำการประกอบชิ้นส่วนคอนโซลให้เรียบร้อยนะครับ เช็ด ทำความสะอาดลงน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ งานประกอบของเรานะครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ ตอนการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับตรงเบอร์ครับ ซันไนท์ PP 100ครับ ก็นะให้ดูฮะจุดที่มีการรั่วนะฮะ จะเป็นบริเวณมุมล่างนะครับนี่นะ โอเคนะครับ ตอนการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับแผงรังผึ้งแอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้นะฮะเติมน้ำยาแอร์เป็นของไอแกนนะครับโดยเครื่องชั่งมาตรฐานเติมตรงตามสเปคครับ ก็มาให้ดูค่าเกจ low high หลังแก้ไขครับโดยที่ high pressure นะอยู่ที่ 100 กับอีก 65 PSI นะครับก็คือ 165 PSI นะครับฝั่งสีแดงครับส่วนด้าน suction นะ อยู่ที่ 29 PSI นะครับอันนี้ก็ เย็นฉ่ำ high ต่ำนะครับระบายดีนะครับนี่ครับ ท่อก็เย็นนะครับ เย็นเทียบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นความเย็นนะฮะในห้องโดยสารตอนนี้นะ 5.5 องศาครับคือตัวนี้ปรับ speed 3ครับ ความเย็นต่ำสุดอยู่ที่สัก 4.5 องศานะครับอันนี้ก็ลงไปที่ 5.2 ครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35.2 องศาความชื้น 58% นะครับ ประมาณนี้ก็ ความเย็นของตู้แท้นั้นก็จะประมาณนี้นะอยู่ที่ 4 องศากลางๆนะครับขึ้นมานะครับในช่วงที่แอร์ตัดต่อก็ สัก 6 องศาประมาณนี้นะครับให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูการปรับ นะครับ นะครับเราจะปรับประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับเบอร์ที่เราปรับนะครับ นะครับก็พัดลม3ขีดนะครับ thermo สุดครับไฟหลังทำการรื้ออะไรพวกนี้ก็ไม่มีขึ้นไม่มีโชว์นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์เป็นหลอดไฟนะครับไม่เกี่ยวกันนะโอเคครับ จะเป็นหลังจากที่ช่างยูทำการถอดรื้อเปลี่ยนตัวแอร์ให้ลูกค้าก็ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง ECU นะครับให้ลูกค้านะครับเป็นบริการฟรีจากทางร้านยูออโต้แอร์นะครับหลังทำการรื้อก็เป็นปกติสมบูรณ์ครับ นี่ก็จะเป็นความแรงลมนะฮะหลังทำการแก้ไขครับ 29.7 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Isuzu D-Max All New นะครับ ตั้งแต่ปี 2012 ขึ้นมาก็มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมงานนะขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการครับ ขอบคุณครับไปแล้ว